ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐาน และดูคลิปนี้ให้จบ มาดูการพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ คลิปนี้จะไปเด้งหน้าฟีดของคุณในทันที วันนี้เวลานี้และตอนนี้และนี่ก็คือดวงของคุณนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆสำหรับใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ มาดูการพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับคุณ พี่หมอจะเปิดให้3ใบนะ มาดูกันเลยค่ะ พร้อมๆกัน คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆนะ1 2 3ค่ะหูพลังงานของไพ่บอกว่าดวงในเร็วๆนี้ของคุณ ขึ้นไพ่ King of the Pentacle ไพ่ราชาแห่งเหรียญความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดีเรื่องการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ จะมีเรื่องดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณเรื่องการเงิน คุณรอคอยสิ่งใดอยู่เรื่องการเงินจะสำเร็จ อยากปลดหนี้จะได้ปลดหนี้ ลงทุนธุรกิจเห็นกำไร เจรจาตกลงยื่นเรื่องเอกสารสำเร็จและได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ไพ่เดอะมูนปัญหาเก่าๆที่คุณกำลังเจอเผชิญอยู่จะฝ่าฟันและจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน คุณพยายามแก้ไขปัญหาหรือทำสิ่งใดอยู่นะคะ คุณจะไปถึงเป้าหมาย หรือคุณพยายามแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่ คุณจะแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงาน การเงินหรือหนี้สินนะคะ มาดูใบถัดไปค่ะใบสุดท้าย7ไม้เท้าว้าว7ไม้เท้าพลังงานบอกว่า ธุรกิจ การงานของคุณกำลังจะเดินหน้าไปได้ดี คุณจะเห็นผลกำไรเห็นเงินก้อนงาม จากธุรกิจการงานเลยทีเดียวบอกเลยว่าว้าวมากๆเรื่องการเงินการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวในช่วงเร็วๆนี้นะคะ นี่จะเป็นพลังงานสำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ไพ่จะดึงดูดใจคุณจนเข้ามารับพลังงานนี้ และสิ่งดีๆ เหล่านี้ที่พี่หมอพูดไปและทำนายไปจะเกิดขึ้นกับคุณจริง เพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานดีใจและยินดีมากๆได้เจอทุกคนในคลิปนี้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ